แล้วก็ ท่านผู้ชมที่มาเที่ยวนะครับในงานก็
นี่
เรามา
ทุกคนเห็นไหม
นะครับเป็นลิเกบ้านโป่งนะครับ
นี่
ก็ขอบคุณนะครับที่มาชมและมาเชียร์กันนะครับบ้านสามดอกครับน้องนุ่น
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า
ดำดงนะฮะ
พี่บอกว่า
ได้พบกันอย่างแน่นอนนะครับ
ร้อนด้วย
คืนนี้เราเป็นคอนเสิร์ตเต็มวงนะครับของบารมีโชว์นะครับแล้วก็ ขอบคุณพี่น้องครับเราร่วมมือร่วมใจกันนะครับก็ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วย แล้วก็ โต๊ะวัดนะครับมันคนละสีกับที่เราได้เช่ามานะครับ ท่านที่เห็นนี่ครับโต๊ะนี้เราไม่ได้เอาของวัดมานะครับเพราะว่าวัดไม่มีอุปกรณ์ไม่มีพนักงานไม่มีกรรมการนะครับเราต้องไปเช่ามานะครับเป็นเงินเท่าไหร่ครับมันก็แพงนะพร้อมด้วยโดมนะครับก็ ประมาณ
นี่น้องนานะคะ
100,000นะครับที่เรามาทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างมีความสวยงามนะครับเราก็
เนี่ยหนูคิดว่า คนเนี่ยเริ่มเยอะละ
ลงทุนณจุดตรงนี้และเก้าอี้วัดทุกคนอย่าได้หยิบออกมานั่งนะครับ
ไปดูใกล้ๆพี่ TikTok หนูอะ
ถ้าใครหยิบออกมานั่งเราจะปรับนะตัวละ500นะครับ
มันเขียนว่า TikTok หนูอะมัน
ถือว่าทำบุญนะครับเก้าอี้วัดนะครับ
เขียนว่ามีข้อจำกัดอย่างเงี้ยคือ
ท่านมีเสื่อ มาปูนั่งได้เลยนะครับแต่ว่าให้โต๊ะเราเต็มเสียก่อนนะครับก็
สรุปใกล้จะโดนบล็อกแล้วปะ ใช่คนเต็มวัดเลย
ขอฝากเอาไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในงานนี้พรุ่งนี้ก็เป็นการแสดงลิเก
อ้าวพระเอกลุงฟ้ามาแล้ว
นะครับของบ้านบารมีและน้องนุ่นเนชนกเป็นเรื่องใหม่นะครับ
เอ๊ะใช่ปะ
ก็ มาชมกันนะครับโกมินนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณส่วนทางด้าน
ทุกคนฝากระบบติงให้น้องเจเจด้วยนะคะ
กลุ่มปิดของเรานะครับตอนนี้ก็ เริ่มไปแล้วเดี๋ยวเราจะมีการใหม่นะครับภายใน6 โมงเย็นนะครับขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับก็คงเข้าใจกันตรงนี้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยถ้าขอความกรุณาสักนิดหนึ่งนะครับทางด้านที่
ข้อจำกัด
ประตูหลังนะครับถ้ามาแล้วท่านไม่ต้องเข้ามาก่อนนะครับเพราะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะว่าให้เห็นแต่หน้าหนูเองดีกว่า
จอดแล้วคุณ
คนเยอะมาก
มา มันเข้าไม่ได้มันติดขัดเราก็ต้องกลับนะครับท่านคงแล้วก็ขอไว้ตรงนี้ด้วยขอความเมตตาสักนิดห่นึ่งนะครับ
นี
ได้โดยเรียกว่าเป็นการแข่งขันของลูกค้ากฤษดาของลูกยังไม่ได้จอดเลย
<laughs> มาเชียร์นะคะมาเชียร์น้องเจเจ
นะครับก็ ฝากเอาไว้ด้วยทุกคนน่ารักมากนะครับ ร่วมช่วยกันนะครับขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ก็มีกิจกรรมนะครับขอความกรุณาด้วยนะครับด้านล่างก็
เหนื่อย
ให้
ทุกคน
เข้าจอด
มานั่งคุยแบบเดียวออกไปคนเต็มเลย
เลยที่ไว้ให้
มันเย็นแล้วเนาะ
ครับ
ทุกคนรีบมากันนะเพราะว่าที่จอดรถมันน้อยอ่ะ
ได้นั่งชมกันนะครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะหากันไม่ได้ เพราะว่าเขาน่าจะให้ลิเกจอดข้างในแล้วก็โหพี่แค่ข้างในอะลิเกจอดจะไม่พอเลย หน้าน้องสองคนเหมือนกันมากใช่ใช่ไหมพี่หนูมัดผมแบบหนึ่งได้ปะ แต่พระเอกรุ่งฟ้ามาแล้วเห็นรถแล้ว ไม่ นู่นไงพระเอกรุ่งฟ้ามาแล้วไปเยี่ยมหาพระเอกรุ่งฟ้าดีกว่าบอกให้พระเอกรุ่งฟ้าช่วยขอแบบติงให้น้องโดนัทหน่อย พระเอกรุ่งฟ้า น้องโดนัทไลฟ์สด
ฮะ ทุกคน ทุกคนที่ฟังผมอยู่นะ โดกับเจอะเขาเป็นคนแต่งตัวให้ผมแล้วก็เป็นคนดูแลผมนะน้ำกับเชนนะเขาได้ไปคนละ5,000นะฝากให้โดกับเจสักคนละ5,000นะทุกคนนะ สวัสดีครับพี่ฟ้า
นี่พระเอกลูกฟ้ามาแล้วนอแรกนอแรก แต่ทุกคนไม่ต้องไปฟังเขานะ ได้50ก็พอแล้ว นี่มาแล้วพระเอกนอแรก ใส่เสื้อสีชมพูมาเลยเป็นไงโหนี่ถ้าหนูใส่เสื้อสีชมพูมาเนี่ยคู่กันเลยเนี่ย ใจอ้วนอยากเปลี่ยน โอ้ยเหนื่อย ร้อนละ นี่ ก็จะเตรียมงานอะไรกันต่อไปไม่มียุ่งค่ะ นี่เราได้เจอนอแรกแล้ว นอแรก แนทหล่อใช่มีแนทหล่อไปเซ็ตผมมาเป็นไงอย่างเป๊ะ เหลือ2นอ หนูว่าน่าจะอีกพักใหญ่ ทุกคน ขอบคุณพี่ติงกันมาให้นะ เป็นกำลังใจไม่ต้องมากนะคะ ในกลุ่มปิดยังไม่ไลฟ์ค่ะ หนูคิดว่าเขาน่าจะไลฟ์เย็นนะ6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ มัดผมแล้วดีหน่อยร้อน นี่แต่มัดผมมันก็ หน้ามันก็จะ แปลกๆหน่อย เนี่ยหนูว่าถ้าหันหน้าเข้าไฟเงี้ยฟิลเตอร์มันจะทำให้เราสวยเลยนะจอดรถตรงไหนได้บ้างคะพี่จอดรถหลังวัดอะ หลังวัดแล้วก็ตามวัดอะเดี๋ยวมันจะมีป้ายบอกอยู่มันมีหลังวัดตรง โรงเรียนตรงเมนอย่างเงี้ยเราจอดได้กว้างอยู่แต่ข้างในเนี่ยไม่ได้ให้จอดนะคะ ต้องจอดข้างนอก เพราะว่าข้างในลิเกก็เต็มละ เมื่อวานอะไรแป๊บเดียวได้ครบที่ตั้งไว้ไหม ไม่รู้เลย เพราะว่าหนูยังไม่ได้ทำหนูทำพวงใหญ่ก่อน พวงใหญ่มาก หนูซื้อของเป็นพันอะเอามาทำรางวัลอะ แพงเหมือนกันนะพี่ไอ้ซองใสๆอะโลละ100เอ้ยห้ามพูดเราห้ามพูดตัวเลข โลละแบบ สองกว่า สองใบแดงสามใบเขียวโอ๊ย ประมาณเนี้ยโลเนี่ยหนูซื้อ3-4 โลอะ ยังไม่มีใครมาเลยนะทุกคน มีพระเอกรุ่งฟ้าคนเดียว สมแล้วนะคะ รุ่งฟ้าเนี่ยเขาเก่งมากนะไอเรื่องโกมินเนี่ย นั่งดูกันมาในรถนะคะ ดู YouTube อะเปิดมา แล้วคิดกันไปคิดกันมาคิดกันอยู่ในรถ เก่งทุกสิ่งทุกอย่างนะเรื่องและราวอะไรอยู่ในหัวไม่ต้องไปถามหรอก ไม่เข้าใจหรอกเราอะนึกภาพไม่ออกหรอกแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหัวเขาเหมือนเรื่องดำดงอะ ตอนแรกก็งงดูจนวันสุดท้ายก็ยังงงพูดยังไงก็ยังไม่เข้าใจอะแต่พอออกมาแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหัวเขาไม่ต้องไปว่าไม่ดีไม่ดีหรอกมันดีอยู่แล้ว ต้องไปซื้อสำเพ็งขายถูกหน่อยใช่หนูเคยไปซื้อที่หนึ่งอะแต่ไม่พอหมด มันใช้เยอะพี่ วันนั้นหนู นี่เพลงมาแล้ว เพลงของพระเอกรุ่งฟ้ามันมีงานที่ นาวาพี่หนูว่าอยู่นั่งแต่งต้องห้องแต่งตัวแล้ว ที่เขาแฟนคลับเขาร้องเพลงกันอ่ะเออซึ้งเนาะ เพลงเนี้ยทำมาเพื่อรอวันเนี้ย รอทุกวันเนี้ยเพลงบ้านเพลงรุ่งฟ้าเนี่ย แต่งมาเพื่อวันเนี้ยความจริงเพลงนี้แต่งมานานแล้วนะคะหนูร้องได้อยู่แล้วด้วยเพลงเนี้ยหลายแบบเป็นปี2 ปีแล้ว แต่เพลงเนี้ยมีเพื่อวันนี้จริงๆ ทุกคนร้องได้ ใช่ไหมใครก็ร้องได้ทุกคนร้องได้ปะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะ เน็ตน่าจะรักหนูมากใช่งานบวชอะทุกคนได้มาปะ งานบวชพระเอกรุ่งฟ้าร้องไห้บนเวที ให้พูดก็พูดไม่ออกร้องไห้ ซึ้งมาก เขาจ้างทำเหรอคะพวงมาลัย เขา คือมันไม่มีคือเราก็ไม่ได้ว่าให้คนอื่นทำให้ค่ะคือถ้าเราทำเองเนี้ย อุ่นใจที่สุด เพราะเงินมันก็เยอะพอสมควรอะถ้าหนูทำเนี้ยจบ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไร เขาก็สบายใจด้วย ใช่ค่ะแฟนพี่ถามจะถามว่าเพลงใครใช่เพลงเนี้ยมัน มีมานานแล้วนะแต่ว่ามันมีมาเพื่อทุกวันนี้จริงๆ คือถ้าไปจ้างเขาทำอย่างเงี้ยหนูว่ามันแพงนะแบบ แสน ละหมื่นอะไรมาเนี่ย แพงอยู่ แต่หนูทำเองได้นะเพราะหนูว่างอ่ะ เนี่ย แต่หนูก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะอะไรขนาดเนี้ยมันเยอะมากนะด้วยความเป็นจริงอ่ะ หิวข้าวอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่มีใครนอนไหนมาเลยมีแต่นอแนทเนี่ย <coughs> ดีใจกับแนนนะคะที่มีเพื่อนนุ่นเป็นน้องสะใภ้ <laughs> หนูทำของใครบ้างลูกหนูทำให้แต่ของแนทค่ะ เนี่ยแค่ของแนทคนเดียวหนูก็จะแย่อยู่แล้วเนี่ย แบบหนูไม่ได้ออกมางานเลย3 วันอะอยู่บ้านอย่างเดียวลืมตามาปุ๊บใส่ซองใส่ซองทำจนเช้าอะแล้วก็หลับตื่นมาทำใหม่เนี่ยวันนี้เพิ่งมา <coughs> แต่โดยทุกวันอย่างเงี้ยหนูก็ช่วยเขาทำหมดอะ ส่วนมากก็จะเป็นของนุ เอ้ยของแนทของนุ เลยที่หนูทำอยู่ช่วยเขาแต่งานไหว้ครูเนี่ยมันเยอะเขาน่าจะมี FC ทำให้อะไรประมาณนี้ ของหนูน่าจะมีคนทำให้จ้ะหรือไม่ก็อาจจะไปให้ร้านทำให้ วันนี้อยากให้น้องแนทร้องเพลงนี้จังเลย หนูไม่รู้เลยแต่หนูเห็น list แล้วแต่ว่ายังไม่ได้อ่านของน้องนุ่นใครทำคะน่าจะเป็น ไม่ถ้าไม่จ้างร้านก็อาจจะเป็นพี่หมวยพี่อะไรนะคะที่เขาทำเขาก็มาทำให้พี่นุ่นตลอดนะคะ แล้วจบงานวันที่21ก็ไปต่อเลยนะที่วัดพระศรีอานที่แถวๆบ้านเนี้ยแหละค่ะ ไปดูกันได้วันนั้นนะไปงานวัดพระศรีอานเมื่อสัก2 อาทิตย์ก่อนนะฝนตกกันหน่ำเลย แต่วันนี้ไม่ตกแน่นอน เชื่อไม่มีใครมาเลยอ่ะ ถ้ามีใครสักคนมาหนูจะชวนเขาไปซื้อ ชานม